เบสคำสิงห์มาเป็นไง feedback
ก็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 ดีนะ
ทำไมช่วงนี้ได้ขับปอร์เช่บ่อยครับเนี่ยชอบปอร์เช่ขึ้นหรือเปล่า
ก็
นีโม่ จิรัฏฐ์ถูกแซว เดี๋ยวนี้ชอบปอร์เช่ขึ้นหรือเปล่า ล่าสุดหนุ่มนีโม่ จิรัฏฐ์ได้ไปออก YouTube ของพิซซ่า พร้อมกันนี้ยังได้พูดถึงสาวเบสรักวนีคำสิงห์ในคลิปนี้อีกด้วย โดยเป็นคลิปที่ใช้ชื่อว่าเด็กม หก ขับปอร์เช่รีวิวในวันวันน้องนีโม่แต่งเต็มเสียงอย่างลั่น แน่นอนค่ะว่า งานนี้ถึงกับแซว ถามหนุ่มนีโม่ว่าออกคลิปเบสเป็นยังไง ซึ่งหนุ่มนีโม่ก็บอกว่ามันก็ดีพร้อมกับยิ้ม พร้อมกันนี้ยังได้ถามว่าชอบปอร์เช่ขึ้นหรือเปล่า ซึ่งถ้าใครได้ดูคลิปวิดีโอ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าหนุ่มนีโม่ดูมีพิรุธเหมือนกันนะคะเนี่ย เพราะดูชื่นชอบและชื่นชมสาวเบสมากๆ ถึงตอนนี้จะมองว่าเป็นพี่สาวแต่มั่นใจค่ะว่าถ้าในอนาคตหนุ่มนีโม่เขาโตเป็นหนุ่มหล่อเท่มากกว่านี้ สาวเบสเองอาจจะเปลี่ยนสเปคจากรุ่นพี่มาเป็นรุ่นน้องก็ว่าได้ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปวิดีโอก็สามารถไปชมได้แล้วนะคะ และต้องยอมรับจริงๆว่าหนุ่มนีโม่เขาดูหล่อและสะอาดมากๆเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งรถปอร์เช่ของหนุ่มนีโม่ที่เป็นสีขาว และหนุ่มนีโม่เองก็เลือกแต่งตัว โดยใส่กางเกงสีขาว เสื้อสีน้ำเงินเพิ่มความเท่หรูหรามากขึ้นจริงๆ แบบนี้แฟนคลับก็แห่ตกหลุมรักหนุ่มนีโม่โงหัวไม่ขึ้นแล้วล่ะค่ะ ไม่แปลกเลยที่สาวเบสจะชื่นชมความหล่อของหนุ่มนีโม่ไม่หยุด ถ้าไม่เชื่อก็ดูได้จากคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ขอขอบคุณนีโม่จิรัฏฐ์และเบสรักวนีคำสิงห์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องโหนข่าวดัง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ